สวัสดีครับ ปกติแล้วนะครับในทุกช่วงเดือนตุลาคมนะครับของทุกปีการศึกษานะครับจะเป็นช่วงที่จะมีการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในระดับคณะนะครับ แต่ว่าสิ่งที่พิเศษในปีนี้ก็คือ อยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 นะครับซึ่งทางมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยก็ได้มีประกาศนะครับของมหาวิทยาลัยรังสิต ถึงแนวทางและแผนการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในระดับคณะวิทยาลัยสถาบัน ปีการศึกษา 2562 ในช่วงภาวะปกติใหม่ New Normal นะครับซึ่งประกาศเนี่ยนะครับจะมีด้วยกัน 2 หน้านะครับจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย10 ข้อนะครับ ลงนามโดยท่านรักษาการอธิการบดีนะครับเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2563 นะครับซึ่งทางสำนักงานประกันคุณภาพเองเนี่ยก็ได้ทำการเวียนประกาศดังกล่าวเนี่ยไปบน Google Mail นะครับให้สาธารณชนของมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยรับทราบแล้วนะครับ ทีนี้สาระสำคัญนะครับในแต่ละข้อนะครับของประกาศดังกล่าวมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดในข้อแรกนะครับผมขออนุญาตเรียนชี้แจงบางประการก่อนนะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยในช่วงของเดือนมิถุนายนของแต่ละปีเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่ทางสำนักงานประกันคุณภาพร่วมกับทางคณะกรรมการดำเนินงานประกันคุณภาพนะครับของมหาวิทยาลัยรังสิตทำการจัดอบรมให้ความรู้นะครับถึงแนวทางในการเขียนรายงานการประเมินตนเองระดับคณะ นะครับ Self Assessment Report หรือที่เรานิยมเรียกกันว่า SAR หรือ SAR คณะนะครับรวมทั้งมีการจัดอบรมผู้ประเมินในช่วงเวลานี้ด้วยในรูปแบบที่เป็นลักษณะของการประชุมสัมมนาแบบพบหน้านะครับคือจะมีคนหมู่มากมาประชุมร่วมกันในที่แห่งเดียวกันนะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยจากข้อจำกัดของพระราชกำหนดฉุกเฉินเนี่ยนะครับทางมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยก็เลยพิจารณาแล้วว่าสมควรที่จะต้องปรับรูปแบบนะครับของการถ่ายทอดความรู้ดังกล่าวเนี่ยจากการประชุมแบบปกติเนี่ยให้เป็นลักษณะของสื่อออนไลน์ในรูปแบบของคลิปที่เผยแพร่ผ่าน YouTube ออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับทางสำนักงานประกันคุณภาพเนี่ยจะทยอยปล่อยนะครับตัวคลิปถ่ายทอดความรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเขียนรายงานการประเมินตนเองระดับคณะนะครับหรือ SAR หรือคลิปอบรมความรู้ตัวชี้วัดและเกณฑ์นะครับสำหรับท่านผู้ประเมินในการศึกษาทำความเข้าใจผ่านระบบ YouTube ออนไลน์นะครับ ส่วนในเรื่องของการประเมินนะครับก็จะมีขั้นตอนตามประกาศต่างๆดังต่อไปนี้นะครับ ลำดับแรกนะครับ ทางสำนักงานประกันคุณภาพนะครับจะทำการออกบันทึกข้อความแจ้งไปยังทุกคณะวิชานะครับเพื่อทราบในเรื่องของวันที่ทำการตรวจประเมินนะครับซึ่งบันทึกดังกล่าวเนี่ยเราจะแจ้งนะครับในช่วงประมาณเดือนมิถุนายนแต่ว่าช่วงเวลาที่ตรวจจริงเนี่ยจะประมาณเดือนตุลาคมนะครับ หลังจากที่แต่ละคณะรับทราบนะครับวันที่จะต้องทำการประเมินในเดือนตุลาคมแล้วเนี่ยนะครับแต่ละคณะก็เริ่มศึกษาความรู้ความเข้าใจนะครับในการเขียนผ่านสื่อให้ความรู้จากที่เราเผยแพร่ใน YouTube ออนไลน์นะครับแล้วก็เริ่มต้นเขียนซานะครับแล้วเมื่อทำการเขียนรายงานเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะครับก็ทำการส่งรายงานดังกล่าวเนี่ยมาที่สำนักงานประกันคุณภาพและส่งไปที่ทางคณะกรรมการประเมินเดี๋ยวรายละเอียดคณะกรรมการประเมินจะอยู่ในข้อถัดไปนะครับ ก็คือส่งมาที่ทางสำนักงานประกันคุณภาพและส่งไปที่ทางคณะกรรมการประเมินล่วงหน้านะครับล่วงหน้าก่อนวันตรวจประเมินอย่างน้อย7วันทำการนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทางคณะกรรมการดำเนินงานประกันคุณภาพมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับจะทำหน้าที่ในการสรรหานะครับและแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินระดับคณะวิทยาลัยสถาบันนะครับโดยคุณสมบัติของผู้ประเมินนี้จะเป็นไปตามที่ปรากฏในคู่มือประกันคุณภาพการศึกษาภายในระดับอุดมศึกษาพ.ศ. 2557 นะครับแล้วทำการแจ้งให้ทุกคณะวิทยาลัยสถาบันรับทราบนะครับภายในเดือนมิถุนายนนะครับ สำหรับรูปแบบของการตรวจประเมินในปีนี้ก็จะเปลี่ยนไปจากปีที่แล้วนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์โควิด -19 นะครับ รูปแบบของการประชุมประเมินนั้นจะไม่ใช่เป็นลักษณะของการประชุมประเมินแบบพบหน้านะครับแต่จะเป็นลักษณะของการประชุมแบบผ่านระบบประชุมออนไลน์เช่นระบบ WebEx เป็นต้นโดยจะมีทางสำนักงานประกันคุณภาพนะครับทำหน้าที่เป็น host ในการ gen ห้องประชุมออนไลน์ล่วงหน้านะครับในการ gen ห้องประชุมออนไลน์ล่วงหน้าเนี่ยก็จะทำให้เรามีตัว Meeting Login มีตัว Password นะครับซึ่งทางสำนักงานประกันคุณภาพเนี่ยจะทำหน้าที่ส่งตัว Meeting Login แล้วก็ตัว Password นะครับของห้องประชุมออนไลน์เนี่ย ถึงคณะกรรมการทุกท่านและก็ถึงคณะวิชาด้วยนะครับ แล้วก็จะทำการส่งตัว Login ตัวนี้ล่วงหน้าก่อนวันประเมินอย่างน้อย7วันทำการนะครับ ทีนี้นะครับปกติแล้วเนี่ย ในการประชุมผ่านระบบห้องประชุมออนไลน์ตัวนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะเป็นลักษณะของการที่ว่าคณะกรรมการประเมินเนี่ยจะต้องทำการอ่านศึกษาแล้วก็ประเมิน ลักษณะของตัวองค์ประกอบต่างๆเนี่ยนะครับด้วยแบบประเมินเบื้องต้นมาก่อนเพื่อทำให้เวลาของการประชุมเนี่ยกระชับนะครับเพราะฉะนั้นคณะกรรมการประเมินแต่ละท่านก็จะได้รับแบบรายงานการตรวจรายงานการประเมินตนเองหรือซาเบื้องต้นนะครับแยกตามองค์ประกอบที่กรรมการแต่ละท่านได้รับมอบหมายจากท่านประธานนะครับ ก็จะทำการอ่านนะครับจริงๆเวลาอ่านท่านก็จะอ่านทั้งเล่มแหละครับแต่ว่าท่านจะทำการประเมินเฉพาะองค์ประกอบที่ท่านได้รับมอบหมายนะครับแล้วทำการส่งรายงานการประเมินตามองค์ประกอบเบื้องต้นเหล่านั้นเนี่ยถึงสำนักงานประกันคุณภาพล่วงหน้าก่อนวันประเมินจริงอย่างน้อย2วันทำการครับเพื่อที่ว่าทางทีมเลขาจะได้รวบรวมนะครับแบบฟอร์มประเมินเบื้องต้นเหล่านั้น grouping เข้าด้วยกันแล้วก็เตรียมพร้อมใช้สำหรับในการประเมินจริงในวันทำการประเมินนะครับ ตรงนี้อธิบายได้ว่ากรรมการประเมินแต่ละท่านจะมีเวลาอย่างน้อย 5 วันทำการ ถ้าในกรณีที่คณะส่งซาตรงเวลานะครับ กรรมการแต่ละท่านก็จะมีเวลาในการอ่านตัวซาเนี่ยอย่างน้อย 5 วันทำการนะครับ จากนั้นนะครับ สำนักงานประกันคุณภาพนะครับ จะมีการทำบันทึกถึงท่านประธานกรรมการนะครับ เพื่อเลือกห้องประชุมตรงนี้ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับ ถึงแม้ว่าในการประเมินเนี่ยจะเป็นรูปแบบของการประเมินผ่านระบบประชุมออนไลน์ นะครับ ก็คือผู้เข้าร่วมประชุมส่วนใหญ่จะเข้ามาประชุมร่วมกันผ่านระบบนะครับ เช่นระบบ WebEx เป็นต้นเนี่ยแต่จะมีอย่างน้อย 2 ท่านนะครับ ก็คือท่านประธานกรรมการและเลขานุการ ที่จะมาประชุมในสถานที่เดียวกัน ด้วยเหตุผลที่ว่าเลขานุการนะครับจะได้ช่วยอำนวยความสะดวกในการบันทึกผลนะครับของการประเมินต่างๆ ที่เกิดขึ้นในระหว่างประชุมออนไลน์นะครับ รวมทั้งช่วยทำการสรุปผลการประเมินลงในแบบฟอร์ม รวมทั้งช่วยในการประสานงานต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในระหว่างการประชุมนะครับ แต่กรรมการประเมินท่านอื่นเนี่ยนะครับ รวมทั้งคณะวิชาเนี่ยจะเข้าร่วมประชุมในลักษณะของการล็อกอินเข้ามาในระบบประชุมออนไลน์นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้ามันมีกรณีพิเศษที่เป็นข้อขัดข้องทางเทคนิคแล้วทำให้กรรมการประเมินและคณะวิชาเนี่ยไม่สามารถที่จะประชุมประเมินร่วมกันผ่านห้องประชุมออนไลน์ได้นะครับ แต่ขอให้เป็นกรณีพิเศษจริงๆนะครับ เป็นข้อยกเว้นเช่น มีข้อขัดข้องทางเทคนิคหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะอนุโลมให้เป็นกรณีกรณีไปในลักษณะของการประชุมที่เป็นการประชุมแบบปกติ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นการประชุมแบบปกติ ก็ยังต้องเป็นการประชุมที่คำนึงถึงหลัก physical distancing นะครับ ทีนี้เมื่อถึงวันที่ทำการประเมินนะครับ ท่านประธานและท่านเลขานุการเนี่ยก็จะไปพร้อมเพรียงกันที่ห้องประชุมตามที่ท่านประธานได้แจ้งเลขานุการเอาไว้นะครับ ที่เวลาเริ่มต้น 9:30 น.เลขานุการจะทำการล็อกอินเข้าไปในระบบนะครับ เพื่อเปิดห้องประชุมออนไลน์นะครับ จากนั้นกรรมการประเมินอีก 2 ท่านจะล็อกอินเข้ามาพร้อมเพรียงกันในเวลา 9:30 น.จากนั้นทางคณะกรรมการประเมินทั้งหมดจะร่วม ประชุมผ่านระบบประชุมออนไลน์ทำการประเมินให้แล้วเสร็จตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึงเวลา 11 น.ต้องสรุปแล้วนะครับ จากนั้นในเวลา 11 น.ตรงนะครับ ทางคณะวิชานะครับ ท่านผู้บริหาร ท่านคณบดี ท่านรองคณบดี นะครับ หรืออาจารย์ที่มีส่วนร่วมรับผิดชอบในการจัดทำซาของคณะก็ดีนะครับ ก็จะล็อกอินเข้ามาในห้องประชุมดังกล่าวนี้โดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อรับฟังนะครับสรุปผลนะครับการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในของคณะจากท่านประธานนะครับ หากมีข้อแก้ไขประการใดนะครับ ทางคณะวิชาก็จะรับไปนะครับแล้วก็ทำการปรับปรุงในส่วนของตัวเล่มรายงาน SAR ให้เป็นฉบับสมบูรณ์นะครับโดยพยายามปรับปรุงให้แล้วเสร็จนะครับภายใน 7 วันทำการนะครับหลังจากที่เราทำการประเมินแล้วในวันที่ทำการประเมินนะครับ คือตัว SAR ฉบับสมบูรณ์ตัวนี้สำคัญมากเพราะว่าคณะจะต้องใช้ในการกรอกข้อมูลผลการดำเนินงานเข้าสู่ระบบ JQA ออนไลน์ต่อไปนะครับ ซึ่งปกติในช่วงเดือนตุลาคมของทุกปีเนี่ยทางสำนักงานประกันคุณภาพเนี่ยก็จะมีการจัดอบรมความรู้นะครับในการกรอกข้อมูลการประเมินตนเองจาก SAR เนี่ยเข้าสู่ระบบ JQA ออนไลน์ให้กับคณะวิชา รวมทั้งมีการอบรมความรู้ในเรื่องของการสร้างระบบเอกสารออนไลน์นะครับที่จะใช้ในการอ้างอิงบน JQA เนี่ย ที่เราเรียกกันว่าระบบ DBS ออนไลน์นะครับให้กับคณะวิชาในรูปแบบของการจัดสัมมนาปกติ แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ในปีนี้นะครับเราจึงมีความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนรูปแบบของการถ่ายทอดความรู้ดังกล่าวนะครับเป็นลักษณะของการเผยแพร่นะครับตัวคลิปความรู้ดังกล่าวเนี่ยผ่านสื่อ YouTube ออนไลน์แทนนะครับซึ่งเราก็จะทำการเผยแพร่ในสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนตุลาคมนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่ทางคณะได้เข้าไปดูศึกษาแนวทางในการกรอกข้อมูลเข้าระบบแชร์แล้ว ศึกษาในการอัปโหลดเอกสารหลักฐานผ่านระบบ DBS เพื่อจะเอา URL นะครับเป็นลิงก์เอาไปแปะในตัวระบบแชร์แล้วเนี่ยก็จะเริ่มกันกรอกข้อมูลนะครับจาก SAR เนี่ยเข้าสู่ระบบ JQA ออนไลน์นะครับให้แล้วเสร็จนะครับ ภายในก่อนสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือแนวทางนะครับในการดำเนินงานประเมินคุณภาพการศึกษาภายในประจำปีการศึกษา 2562 ในระดับคณะวิชานะครับหากคณะมีข้อขัดข้องหรือว่าข้อสงสัยประการใดที่เกี่ยวข้องกับการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในของปีการศึกษา 2562 นะครับ ทางสำนักงานประกันคุณภาพก็ยินดีนะครับที่จะคอยตอบคำถามหรือว่าแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นตลอดนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ